บทเรียนชีวิตเอ็กโซโดตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า การแบ่งแยกอาโรนและบรรดาบุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อเป็นปุโรหิต วงเล็บสาม ข้อพระคัมภีร์เอ็กโซโดบทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบแปด บทที่สี่สิบข้อสิบสี่ถึงข้อสิบห้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์จะตรัสถ้อยคำที่หวานชื่นแก่เราจากเอ็กโซโดบทที่ยี่สิบเก้า ทว่าพระคัมภีร์ในบทนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเข้าใจได้ง่ายๆ ขณะที่เราอ่านบทนี้เราต้องฝึกฝนความคิดของเราอย่างถูกต้อง มิฉะนั้นเราจะหลงป่าไร้ทิศทางที่ถูกต้อง เมื่อเรามาค้นคว้าบทนี้เราต้องสงบนิ่งและมีสติสัมปชัญญะ เมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วมีผู้สอนพระคัมภีร์บางคนสอนข้าพเจ้าว่า ถ้าว่าตามพันธสัญญาใหม่แล้ว ผู้เชื่อทุกคนไม่ว่าจะมีอายุมากหรือน้อย มีประสบการณ์สูงหรือเป็นผู้แรกเชื่อ ล้วนเป็นปุโรหิตด้วยกันทั้งสิ้น ข้าพเจ้าดีใจที่ได้ยินถ้อยคำที่กล่าวถึงการเป็นปุโรหิตอย่างแพร่หลายนี้ ข้าพเจ้าก็พยายามอย่างสุดกำลัง เพื่อจะมีภาคปฏิบัติในการเป็นปุโรหิต แต่ข้าพเจ้าก็ไม่มีหนทางที่จะกระทำได้ แต่ขณะที่ข้าพเจ้าศึกษาเบญจบรรณกับวิสุทธิชนทั้งหลายในไต้หวัน เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสาม ข้าพเจ้าจึงเริ่มมองเห็นว่าเราจะปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตได้อย่างไร เป็นไปได้ว่าเราอาจอ่านพันธสัญญาใหม่มาเป็นสิบรอบแล้ว แต่ก็ไม่เห็นหนทางที่จะปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต ทว่าเราสามารถพบหนทางนี้ได้โดยการศึกษาแบบเลงในพันธสัญญาเดิม เราไม่ควรละเลยคุณค่าของแบบเลงในพันธสัญญาเดิม แบบเลงบางอย่างนั้นมีคุณค่าเท่าเทียมกับถ้อยคำที่ตรงไปตรงมา ซึ่งกล่าวไว้ในพันธสัญญาใหม่ ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อห้ากล่าวว่าเราคือกลุ่มปุโรหิตที่แบ่งแยกบริสุทธิ์เพื่อถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ ในข้อเก้าของบทเดียวกันยังบรรยายว่าเราเป็นระบบกลุ่มปุโรหิตอย่างกษัตริย์ ยิ่งกว่านั้นวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อหกและบทที่ห้าข้อสิบก็กล่าวว่าเราเป็นปุโรหิต เราคือระบบกลุ่มปุโรหิตอย่างกษัตริย์ และระบบกลุ่มปุโรหิตที่แบ่งแยกบริสุทธิ์ เราล้วนเป็นปุโรหิตและสามารถปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตได้ ดังนั้นเราจึงไม่ใช่ทั้งชนชั้นศักดิ์สิทธิ์และคนธรรมดา แต่เราเป็นระบบกลุ่มปุโรหิต ระบบชนชั้นศักดิ์สิทธิ์ชนชั้นธรรมดามีต้นกำเนิดมาจากมาร ไม่มีอะไรสอดคล้องกับพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เปิดเผยว่าผู้เชื่อทุกคนล้วนเป็นปุโรหิต แต่ระบบชนชั้นศักดิ์สิทธิ์ชนชั้นธรรมดาได้ประหารและล้มล้างระบบกลุ่มปุโรหิต การเป็นปุโรหิตปรนนิบัติพระเจ้าคือสิทธิบุตรหัวปีของเรา แต่ระบบชนชั้นศักดิ์สิทธิ์ชนชั้นธรรมดาซึ่งเป็นไปตามประเพณีได้ชิงสิทธิบุตรหัวปีไปจากเรา ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงต้องพูดอย่างรุนแรงว่า ระบบนี้มีต้นกำเนิดมาจากมาร ไม่ได้มาจากพระคัมภีร์ แม้พันธสัญญาใหม่จะบอกว่าเราเป็นปุโรหิต แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นปุโรหิตกันอย่างไร เรารู้จากพันธสัญญาใหม่ว่าเราได้รับความรอด รับการชำระด้วยพระโลหิตของพระคริสต์ บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณนั้น และได้รับของประทานบางอย่างมาแล้ว ดังนั้นเราจึงรู้ว่าเรารอดแล้ว รับการชำระแล้ว บังเกิดใหม่แล้ว และมีของประทานแล้ว แต่เรายังต้องได้รับการช่วยเหลือที่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งให้รู้ว่าจะปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตอย่างไร เมื่อข้าพเจ้าได้มาศึกษาแบบเลงในพันธสัญญาเดิมอีกครั้งหนึ่ง ร่วมกับวิสุทธิชนทั้งหลายในปี หนึ่งเก้าห้าสาม จึงมีความสว่างจากเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า ทำให้ได้รับการเปิดเผยถึงหนทางในการปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต มิใช่รับพิธีแต่งตั้งหรือถวายตัว แต่เป็นการแบ่งแยกบริสุทธิ์ เอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า กล่าวถึงการแบ่งแยกบริสุทธิ์แก่อาโรนและบรรดาบุตรของเขาให้เป็นปุโรหิต บทนี้ไม่ได้กล่าวถึงการแบ่งแยกบริสุทธิ์แก่บรรดาคนบาป ผู้ที่ยังไม่เชื่อ หรือผู้ที่ยังไม่ได้รับความรอด ข้อหนึ่งกล่าวว่า ต่อไปนี้คือสิ่งที่เจ้าจะทำเพื่อแบ่งแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อพวกเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา ให้สังเกตว่าข้อนี้ไม่ได้กล่าวถึงการถวายตัวของอาโรนและบรรดาบุตรของเขา ไม่ได้กล่าวถึงพิธีแต่งตั้งพวกเขา เมื่อกล่าวถึงบทนี้ เราต้องหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าถวายตัว แต่ให้ใช้คำว่าแบ่งแยกบริสุทธิ์แทน คำว่าถวายตัวเป็นการพูดตามประเพณี เมื่อรับผลกระทบจากคำนี้เราก็อาจมีทัศนคติที่ผิดๆต่อการแบ่งแยกบริสุทธิ์แก่บรรดาผู้ที่ได้รับความรอดของพระเจ้าให้เป็นปุโรหิตของพระองค์ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอเน้นถึงข้อเท็จจริงที่ว่า ในที่นี้มีคำบัญชาให้แบ่งแยกอาโรนกับบรรดาบุตรของเขาให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่พวกเขาถวายตัว ศัพท์ที่ถูกต้องซึ่งใช้บรรยายถึงสิ่งที่ได้บันทึกไว้ในบทนี้คือ แบ่งแยกบริสุทธิ์ อาโรนกับบรรดาบุตรของเขาได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์เพื่อเป็นปุโรหิตมาปรนนิบัติพระเจ้า การถวายตัวกับการแบ่งแยกบริสุทธิ์นั้นมีความแตกต่างกันมาก และการแบ่งแยกบริสุทธิ์กับพิธีแต่งตั้งก็ยิ่งต่างกันไปใหญ่ ขณะที่คนผู้หนึ่งเข้ารับพิธีแต่งตั้ง ก็จะให้ผู้ที่อยู่ในชนชั้นศักดิ์สิทธิ์วางมือแก่เขาและอธิษฐานเผื่อเขา ส่วนการถวายตัวนั้น โดยปกติทั่วไปแล้ว คำนี้จะใช้แสดงถึงการถวายตัวเราเองแด่พระเจ้า ทว่าเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า ไม่ได้กล่าวถึงพิธีแต่งตั้งหรือการถวายตัวแต่อย่างใด สิ่งที่ได้บันทึกไว้ในบทนี้คือการแบ่งแยกบริสุทธิ์ สมมุติว่าแทนที่อาโรนจะถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ตามที่ได้บรรยายไว้ในบทที่ ยี่สิบเก้า เขากลับรับพิธีแต่งตั้งตามประเพณีทางศาสนา ถ้าเช่นนั้นก็จะมีผู้อื่นมาวางมือบนตัวเขา และอธิษฐานเพื่อเขา ทว่ามือของอาโรนก็ยังคงว่างเปล่า หลังจากรับพิธีแต่งตั้งแล้ว เขาก็ไม่ต่างอะไรกับเวลาที่เขายังไม่รับพิธีแต่งตั้ง คือยังคงมือเปล่า ถ้าเขาจะเป็นปุโรหิตของพระเจ้าและจะปรนนิบัติพระองค์ในฐานะปุโรหิต เขาก็ต้องมีสิ่งที่จะนำไปปรนนิบัติพระเจ้า สมมุติว่าแทนที่จะรับพิธีแต่งตั้ง อาโรนเพียงแค่ถวายตัวแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น คือมีแต่การถวายแด่พระเจ้า มอบแด่พระองค์เท่านั้น แม้จะได้ถวายตัวเช่นนี้แล้ว อาโรนก็ยังคงว่างเปล่า ไม่มีสิ่งที่จะนำไปปรนนิบัติพระเจ้า การแบ่งแยกบริสุทธิ์แก่อาโรนและบรรดาบุตรของเขาให้ปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต เป็นเรื่องที่แตกต่างจากพิธีแต่งตั้งและการถวายตัวมาก ถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์โดยการเติมเต็มมือของเรา ตามสิ่งที่ได้เปิดเผยไว้ในเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า เหล่าปุโรหิตจะต้องเติมเต็มมือของเขาก่อน จึงจะปรนนิบัติพระเจ้าได้ มือของเขาจะต้องเต็มด้วยไขมันของแกะตัวผู้ที่เป็นเครื่องบูชาสันติสุข ขนมปัง ขนม และขนมแผ่นบาง เมื่อมือของปุโรหิตคนหนึ่งเต็มด้วยความหวานชื่นและความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ เขาย่อมจะแตกต่างจากผู้อื่น มือของผู้อื่นว่างเปล่า ในขณะที่มือของปุโรหิตคนนี้ถูกเติมเต็ม ผลลัพธ์จึงทำให้เขาถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ ถูกแยกออกจากผู้คนธรรมดา นอกจากนี้เขายังมีความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ที่จะนำไปปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตอีกด้วย หนทางที่จะแบ่งแยกวิสุทธิชนคนหนึ่งให้บริสุทธิ์เพื่อจะปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต ก็คือการเติมเต็มมือของเขาด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ ก่อนที่ผู้เชื่อคนหนึ่งจะถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ในลักษณะนี้ เขาก็เป็นวิสุทธิชนอยู่แล้ว ลองพิจารณาเรื่องนี้จากอาโรน เขาได้ประสบการณ์ต่อเทศกาลปัสคา ถูกช่วยให้รอดจากการพิพากษาของพระเจ้า และถูกช่วยให้พ้นจากการใช้อำนาจกดขี่ของฟาโรห์ และจากการช่วงชิงของฝ่ายโลกแล้ว ยิ่งกว่านั้นเขายังได้ข้ามทะเลแดง รับสุขอาหารฝ่ายสวรรค์และน้ำที่มีชีวิต ทั้งยังได้รับการศึกษาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ภูเขาซีนายมาแล้ว เขายังมีประสบการณ์ต่อสิ่งต่างๆในป่ากันดารอีกหลายอย่าง เขาก็คือวิสุทธิชนอย่างแท้จริง คือเป็นผู้ที่ได้รับความรอดและถูกนำออกจากอียิปต์ ตลอดจนมีประสบการณ์ต่อสิ่งต่างๆที่เป็นฝ่ายพระเจ้าในป่ากันดารมาแล้ว แน่นอนว่านอกจากอาโรน บุตรหลานชาวอิสราเอลทั้งปวงก็เป็นเช่นนี้ทั้งหมด คนเหล่านี้ล้วนถูกนำออกจากอียิปต์และได้มายังภูเขาของพระเจ้าเพื่อรับการฝึกฝนจากพระองค์ จากนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสแก่โมเสว่า พลไพร่ของพระเจ้าบางคนจะต้องถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์เพื่อมาเป็นปุโรหิต กรณีนี้บ่งชี้ว่าการเป็นแค่วิสุทธิชนนั้นยังไม่เพียงพอ หลังจากที่เป็นวิสุทธิชนแล้ว เรายังต้องถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์เพื่อจะปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตด้วย การถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์เพื่อปรนนิบัติในฐานะปุโรหิตนั้น ต่างกับการรับสุขพระคริสต์เป็นเทศกาลปัสกาหรือมานา ไม่เหมือนกับการรับสุขพระวิญญาณของพระคริสต์เป็นน้ำที่มีชีวิต การแบ่งแยกบริสุทธิ์เป็นเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาจากประสบการณ์อันล้ำค่าเหล่านี้ ซึ่งก็หมายความว่าการแบ่งแยกบริสุทธิ์เป็นเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาจากเทศกาลปัสกา มานา และน้ำที่มีชีวิต เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่านี่ไม่ใช่พิธีแต่งตั้งหรือการถวายตัว แต่เป็นการเติมเต็มมือของเราด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ เราต้องมองเห็นว่าถ้าจะปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต เราต้องมีสิ่งที่นอกเหนือจากการรับสุขพระคริสต์เป็นเทศกาลปัสกา มานา และน้ำที่มีชีวิต นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก โอ้ ขอให้เราทุกคนล้วนมองเห็นเรื่องนี้ หลายปีก่อนเมื่อข้าพเจ้ามองเห็นเรื่องนี้ในเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า ข้าพเจ้าก็มีความสุขมาก นี่เป็นความสว่างที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าไม่รู้จะบรรยายอย่างไรถึงความสุขของการมองเห็นหนทางที่จะปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิต ใน ยี่สิบห้า ปีแรกที่ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียน ข้าพเจ้ารู้ว่าผู้เชื่ออย่างเราเป็นปุโรหิต แต่ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตอย่างไรในทางปฏิบัติ แต่จากการศึกษาบทนี้ภายใต้การฉายส่องขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าก็เริ่มมองเห็นหนทาง ข้าพเจ้าจึงมีความสุขมาก ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีเพราะพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงสำแดงให้เรามองเห็นหนทางที่จะปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต หนทางคือการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมา คือประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นมาจากเทศกาลปัสกา มานาในแต่ละวัน และการหลั่งไหลของน้ำที่มีชีวิต ขณะที่ข้าพเจ้ายังเป็นอนุชน ข้าพเจ้าได้ยินว่าพระคริสต์ทรงเป็นเทศกาลปัสกาของเราและมานาของเรา มีคนสอนข้าพเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นศิลาที่ถูกตีเพื่อจะหลั่งไหลออกซึ่งน้ำที่มีชีวิต แต่ไม่เคยมีใครบอกข้าพเจ้าว่าเราต้องมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมา จึงจะปรนนิบัติในฐานะปุโรหิตได้ ตามเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า บทนี้เปิดเผยว่าเราอาจมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์เป็นโคนม แกะตัวผู้ ขนมและขนมแผ่นบาง ในบทนี้เราจะเห็นขนมที่แตกต่างกันสามชนิด โดยการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ดังที่ได้เสนอไว้ในบทนี้ เราก็กลายเป็นปุโรหิตที่ทำการปรนนิบัติในความเป็นจริง ท่ามกลางคริสเตียนนับล้านคนในวันนี้ ผู้ที่ปรนนิบัติพระองค์ในฐานะปุโรหิตจริงๆนั้นมีอยู่น้อยมาก นี่เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจจริงๆ ในอดีตที่ผ่านมาท่านได้ปรนนิบัติในฐานะปุโรหิตมากเท่าไหร่ ก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้รับความสว่างจากเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าได้ปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต เมื่อข้าพเจ้าไปเยี่ยมเยียนวิสุทธิชนที่บ้าน หรือเมื่อข้าพเจ้าช่วยทำความสะอาดห้องประชุม สุดท้ายข้าพเจ้าก็มองเห็นว่าการเยี่ยมเยียนและการทำความสะอาดนั้น เป็นการปรนนิบัติของพวกเลวี ไม่ใช่การปรนนิบัติของปุโรหิต การปรนนิบัติของปุโรหิต คือการถวายพระคริสต์แด่พระเจ้าโดยตรงในรายละเอียด ความล้ำค่าของเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า อยู่ที่ข้อเท็จจริงที่ว่า บทนี้ได้เปิดเผยหนทางที่เราจะเป็นปุโรหิต ชำระและสวมเสื้อผ้า ขั้นตอนแรกของการแบ่งแยกบริสุทธิ์แก่อาโรนและบรรดาบุตรของเขาเพื่อจะเป็นปุโรหิต ก็คือการชำระล้างพวกเขา ในเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สี่ กล่าวว่า จงนำอาโรนและบรรดาบุตรของเขาไปที่ทางเข้ากระโจมประชุม และจงให้พวกเขาชำระตัวด้วยน้ำ หลังจากที่อาโรนกับบรรดาบุตรของเขาได้ชำระตัวแล้ว พวกเขาก็สวมใส่เครื่องแต่งกายของปุโรหิต ส่วนอาโรนนั้นข้อ ห้าถึงข้อ หก กล่าวว่า จงสวมเครื่องแต่งกายให้อาโรน คือเสื้อตัวใน เสื้อคลุมของเอโฟด เอโฟด และทับทรวง ให้เขาผูกแถบคาดที่ทออย่างประณีตของเอโฟดให้แน่น จงสวมมาลาบนศีรษะของเขา และสวมมงกุฎบริสุทธิ์ทับมาลา ข้อ แปด ถึงข้อ เก้า ก็กล่าวถึงการให้ปุโรหิตสวมเสื้อผ้าว่า จงนำบรรดาบุตรของอาโรนมาใกล้ และสวมเสื้อตัวในให้พวกเขา แล้วจงคาดเอวอาโรนและบรรดาบุตรของเขาด้วยสายคาดเอว และจงคาดหมวกให้พวกเขา เครื่องแต่งกายของปุโรหิตเหล่านี้มีไว้สำหรับปกปิดความเปลือยเปล่าของเขา ความเปลือยเปล่าเป็นเครื่องหมายเล็งว่ามนุษยธรรมชาติของเราได้ปรากฏหรือเปิดโปงออกมา ท่านทราบหรือไม่ว่าความเปลือยเปล่าฝ่ายวิญญาณคืออะไร ความเปลือยเปล่าฝ่ายวิญญาณคือลักษณะที่ปรากฏแห่งมนุษยธรรมชาติของเรา ซึ่งมีบาปและอัปลักษณ์ เราอาจมีชาติกำเนิดที่ดีมาก แต่เนื่องจากเราเป็นลูกหลานของอาดาม ลักษณะที่ปรากฏแห่งมนุษยธรรมชาติของเราในสายพระเนตรของพระเจ้าก็คือความเปลือยเปล่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่งดงามและน่าสะอิดสะเอียนสำหรับพระองค์ หลังจากที่อาดามและเอวาตกต่ำ พวกเขาก็ตระหนักว่าตัวเองเปลือยกาย และพยายามปกปิดกายด้วยใบมะเดื่อเทศ พวกเขารู้ว่าความเปลือยเปล่าของตนเป็นสิ่งที่ต้องปกปิดไว้ การสวมเสื้อผ้าของอาโรนและบรรดาบุตรของเขาในเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า ก็บ่งชี้ถึงการปกปิดลักษณะที่ปรากฏแห่งมนุษยธรรมชาติของเรา การไถ่และการบังเกิดใหม่ ข้อหนึ่งข้อสามกล่าวว่าจงเอาโคหนุ่มตัวหนึ่งจากฝูงและแกะตัวผู้สองตัวซึ่งปราศจากตำหนิ ขนมปังไร้เชื้อ ขนมไร้เชื้อผสมน้ำมัน และขนมแผ่นบางไร้เชื้อทาน้ำมัน ขนมเหล่านี้จงทำด้วยแป้งสาลีเนื้อละเอียด แล้วจงใส่ขนมเหล่านี้ไว้ในตะกร้าเดียวกัน นำทั้งตะกร้าพร้อมกับโคตัวผู้และแกะตัวผู้สองตัว ในที่นี้มีสัตว์อยู่สามตัว คือโคหนุ่มกับแกะตัวผู้ที่ครบสมบูรณ์ปราศจากตำหนิ นอกจากนี้ยังมีขนมปัง ขนม และขนมแผ่นบางด้วย ขนมปังน่าจะค่อนข้างหนา ถ้าดูตามภาษาเฮบราย ขนมนอกจากจะบางแล้วยังเจาะรูด้วย เพื่อให้ทานได้ง่าย ส่วนขนมแผ่นบางก็ย่อมจะไม่หนาอยู่แล้ว ขนมปัง ขนม และขนมแผ่นบางย่อมมาจากชีวิตพืช ต่างกับชีวิตสัตว์ซึ่งมีตัวแทนโดยโคตัวผู้กับแกะตัวผู้ ในด้านแบบเล็งนั้น ชีวิตสัตว์เป็นเครื่องหมายเล็งถึงชีวิตแห่งการไถ่ คือชีวิตที่สามารถหลั่งเลือดเพื่อการไถ่ได้ ในด้านแบบเล็งชีวิตพืชชี้ถึงชีวิตที่แพร่พันธุ์และก่อกำเนิด ขนมปัง ขนม และขนมแผ่นบาง ล้วนทำด้วยแป้งสาลี ในโยฮันบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ เมล็ดข้าวสาลีเมล็ดหนึ่งตกลงในดิน และก่อให้เกิดเมล็ดอีกมากมาย นี่คือชีวิตพืชอันเป็นชีวิตแห่งการแพร่พันธุ์ พระคริสต์ทรงมีทั้งชีวิตแห่งการไถ่และชีวิตแห่งการแพร่พันธุ์และก่อกำเนิด กิตติคุณโยฮันเปิดเผยถึงชีวิตของพระคริสต์ทั้งสองด้าน ในบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้ากล่าวว่า ดูเถิดพระเมษโปดกของพระเจ้าผู้ทรงขจัดความบาปของมนุษย์โลกไป นี่คือชีวิตสัตว์ซึ่งมีไว้สำหรับการไถ่ ในบทที่สิบสองข้อยี่สิบสี่ องค์พระเยซูเจ้าตรัสถึงพระองค์เองว่า เราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่า ถ้าเมล็ดข้าวสาลีไม่ได้ตกลงในดินและตายเสีย ก็จะอยู่เป็นเมล็ดเดียว แต่เมื่อตายแล้วก็จะงอกขึ้น เกิดผลมาก นี่คือชีวิตพืชสำหรับการแพร่พันธุ์และก่อกำเนิด การแบ่งแยกบริสุทธิ์แก่ผู้ที่จะปรนนิบัติพระเจ้า ในฐานะปุโรหิตมีความเกี่ยวข้องกับทั้งชีวิตสัตว์สำหรับการไถ่และชีวิตพืชสำหรับการแพร่พันธุ์ รับการเตือนสติถึงนิสัยแห่งบาปของเรา โคตัวผู้ในเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบ ถึงข้อ สิบสี่ นั้น เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป โคตัวผู้ถูกนำมาที่เบื้องหน้ากระโจมประชุม ให้อาโรนกับบรรดาบุตรของเขา วางมือของพวกเขาลงบนหัวของโคนั้น แล้วฆ่ามันต่อเบื้องพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า เลือดโคถูกทาไว้ที่เชิงงอนของแท่นบูชาบ้าง ส่วนที่เหลือก็เทที่ฐานของแท่นบูชา ส่วนต่างๆที่อ่อนนุ่มและหอมหวานของโคต้องถูกเผาบนแท่นบูชา ขณะที่ส่วนอื่นๆ คือเนื้อ หนัง และมูล ต้องนำไปเผานอกค่าย นี่คือรูปภาพของเครื่องบูชาไถ่บาป เครื่องบูชานี้ควรเตือนเราให้ระลึกถึงนิสัยแห่งบาปของเราอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเราจะไม่กระทำบาป แต่ตราบใดที่เรายังคงเป็นลูกหลานของอาดัม เราย่อมมีนิสัยแห่งบาป นิสัยของเราไม่เพียงแต่มีบาปเท่านั้น แต่ยังเป็นความบาปอีกด้วย นี่ก็หมายความว่าในเนื้อหนังเรามีแต่ความบาปเท่านั้น ดังนั้นถ้าจะปรนนิบัติในฐานะปุโรหิตในความเป็นจริง เราก็ต้องมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาปของเราก่อน ทุกยามเช้าของแต่ละวัน เราต้องถวายพระคริสต์แด่พระเจ้าในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาป การทำเช่นนี้ย่อมเตือนให้เราระลึกได้อย่างอัตโนมัติว่า เราเป็นคนบาปกระทั่งเป็นความบาป นิสัยของเรานั้นมีบาป และเราก็คือการสรุปรวมแห่งความบาป ในแต่ละวันเราย่อมมีเวลาใคร่ครวญถึงตัวเองบ้าง แต่ขณะที่เราทำเช่นนั้น เราอาจไม่คิดว่าตัวเรามีบาป ตรงกันข้าม ส่วนใหญ่เรามักจะคิดว่าเราดี แต่การคิดถึงตัวเองในลักษณะนี้ย่อมก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องการเป็นปุโรหิต เราจะปฏิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตในความเป็นจริงได้อย่างไร หากเรายังคงคิดต่อไปว่าเราเป็นคนดีขนาดนั้น ไม่แปลกเลยที่เรามักจะปฏิบัติร่วมกับผู้อื่นได้ยาก สาเหตุหลักที่เรามีปัญหากับผู้อื่นเมื่อต้องปฏิบัติร่วมกัน ก็เพราะเราคิดว่าตัวเองดีกว่าผู้อื่น ดังนั้นเราจึงต้องระลึกไว้ว่านิสัยของเรามีบาป และเราต้องถวายพระคริสต์แด่พระเจ้าในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา ถ้าเรามีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาป ได้รับการเตือนให้ระลึกว่าเรามีนิสัยแห่งบาปแล้ว เราจะโต้เถียงกับผู้อื่นได้อย่างไร พี่น้องชายจะยังคงทะเลาะกับภรรยาของเขาได้อีกหรือ ไม่มีทาง ถ้าพี่น้องชายคนใดตระหนักอยู่เสมอว่าเขามีนิสัยแห่งบาป ตัวเขาก็จะถูกจำกัดไว้ ไม่ไปโต้เถียงกับภรรยาของตน เราจะต้องมองเห็นว่าถ้าเราอยากเป็นปุโรหิตในความเป็นจริง เราต้องมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาป นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผู้ที่จะเป็นปุโรหิตของพระเจ้าอย่างเรา จะต้องได้รับการเตือนให้ระลึกไว้เสมอว่า ในตัวเราเองนั้นเราคือคนบาป ถ้าเรามีความเข้าใจและตระหนักถึงเรื่องนี้ เราจะไม่โต้เถียงกับผู้อื่น การรู้ว่าเรามีนิสัยแห่งบาป และถวายพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเราแด่พระเจ้า จะปกป้องและรักษาเราไว้ เพื่อเราสามารถปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตของพระองค์ได้ จบตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า การแบ่งแยกอาโรนและบรรดาบุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อเป็นปุโรหิต วงเล็บสาม จากหนังสือบทเรียนชีวิตโกโลไซโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom